คิวเป็นตรงไหนก็ตามแก้ได้ทั้งตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตามน่องตามขาตามข้อเท้าตามท้องตามแขนอะไรพวกนี้ครับอ่ะโอเคครับเรามาดูกันทีละส่วนนะครับ อันนี้ผมไปรวบรวมข้อมูลมาจากพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับอันแรกสุดนะครับ ตรงหลังขาเนี่ยหลังขาตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็มันก็จะเกิดจากกล้ามเนื้อตรงนี้มันตึงเกินไปแหละ ก็ยืดยืดทั่วไปนั่นแหละ เอาขามาด้านหน้านะครับแล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นให้สุด แล้วก็ก้มลงไปเอ๊บเท่านี้มันก็จะตึงแถวหลังขาแล้ว แต่ถ้ามันตึงไม่สะใจเนี่ยเอาขาขึ้นมาแบบนี้ครับ จับข้อเท้าไว้นะ มันจะได้ไม่ลงไปกดเข่าแล้วก็กระดกปลายเท้าเหมือนเดิม แล้วก็จับเหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันก็จะตึงมากขึ้น สักห้าวินาทีห้ายกนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติมันเป็นเฉียบพลันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือว่าจะเป็นตรงน่องเนี่ยต้องงัดสู้กับมันนะครับ งัดสู้กับมันก็คือเอาเท้าเนี่ยสมมติโอ๊ยตะคริวขึ้นเต็มที่แล้ว เอามือจับตรงเท้าเลยครับ แล้วก็ดึงฝืนเข้ามาเลย เป็นตรงไหนต้องฝืนตรงนั้นนะครับ อย่าไปกลัวมันเจ็บนะครับ ถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยสมมติมันก็จะหายทันใดเลยครับ แล้วก็ยืดบ่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงตะคริวน่องก็ทำเหมือนเมื่อกี้แหละครับ ก็ยืดยืดด้านหลังบ่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยได้เยอะเลย อันต่อไปนิ้วเท้ากับฝ่าเท้าใช้เหมือนกัน โอ้โห แค่ยืดแค่นี้มันหายตะคริวตั้งแต่ต้นขาจนไปถึงเท้าตรงฝ่าเท้าได้เลยนะครับ แล้วก็อันต่อไปอืมขาด้านข้างตรงนี้ครับ ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ตะคริวขาด้านข้างนะครับ มันอาจจะมาจากสะโพกเนี่ย มันโดนหนีบเส้นประสาทแล้วมันคล้ายจะเป็นตะคริวนะครับ มันจะตึงขาด้านข้างจนถึงขาด้านข้างตรงน่องตรงนี้ได้เลย ก็นั่งไขว่ห้างแบบนี้บ่อยๆครับ ข้อเท้ากับเข่าใกล้กัน แล้วก็ก้มลงไป ห้าวิห้ายก ตะคริวขาด้านข้างเนี่ยมันก็จะหายไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ตรงไหนอีก ตรงแขนกับนิ้วมือก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับ กล้ามเนื้อตรงไหนหดเกร็งมันก็จะขึ้นตะคริวตรงนั้นแหละครับ สมมติบางคนเป็นตะคริวตามนิ้ว ตามฝ่ามือ ตามแขนพวกนี้เราก็ยืดแบบนี้บ่อยๆ ห้าวิห้ายก เช้ากับเย็นเนี่ยมันจะลดการเป็นตะคริวได้เยอะนะครับ แล้วก็ต่อไปตรงไหนอีก ตรงสี่ข้างตรงนี้ใช้หลักการเดียวกันครับ สมมุติเราเป็นสี่ข้างตรงนี้บ่อยๆใช่ไหมครับ เราก็ยืดบ่อยๆโดยการเอาข้อมือขัดข้อมือ ดึงเฉียงขึ้นไปด้านบน มันก็จะตึงตรงนี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงเป็นตะคริวตรงท้องนะครับ เราเราอาจจะออกกำลังกายแล้วก็ใช้พวกหลังพวกท้องเยอะเนี่ยพอมันหดเกร็งอ่ะมันก็จะทำให้เกิดตะคริวท้องได้ง่ายนะครับ ก็จำท่างูได้ไหมครับ ท่างูที่นอนคว่ำแล้วก็ดันตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่าพอดีไม่ได้อยู่ตรงเตียงเนาะนึกภาพออกใช่ไหมครับ นอนคว่ำเอามือดันแล้วก็อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามขึ้นลงขึ้นลงสักสี่ห้าครั้งก็ได้ โอเคครับ ก็มันยังมีอีกหลายส่วนเลยครับ แต่ว่าวิธีประยุกต์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าตะคริวจะเกิดตรงไหนนะครับ ให้เรายืดกล้ามเนื้อตรงนั้นให้บ่อยๆ อย่าให้มันแข็งตึงเกินไป ถ้ามันแข็งตึงหดเกร็งเรื้อรังแล้วเนี่ย มันจะเป็นตะคริวตรงนั้นนะบ่อยมากเลย แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ถ้ายืดกล้ามเนื้อแล้วมันยังไม่หายเนี่ยแสดงว่าเราขาดแร่ธาตุหลายชนิดเลย เอาง่ายๆนะครับ เราก็กินผักผลไม้เพิ่มเติม แต่ตัวที่มันให้เยอะที่สุดอะก็จะเป็นพวกกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเนี่ยมันสุดยอดแล้วก็ปลอดภัยเลย กินปุ๊บได้แทบทุกอย่างเลย โอเคครับ ใครที่เป็นตะคริวบ่อยๆ อย่าลืมยืดกล้ามเนื้อส่วนนั้นๆ อย่าให้แข็งตึงแล้วก็กินกล้วยน้ำว้าเพิ่มไปด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อน สวัสดีครับ